สวัสดีครับวันนี้พาเข้าชมที่ดินอีกแปลงใหญ่นะครับ4 ไร่ 1 งานกับอีก 6 ตารางวานะ ตรงนี้จะเหมาะกับนักลงทุนนะครับสำนักงานหรือว่าหน่วยงานใหญ่ๆนะตรงนี้อยู่ใจกลางเมืองนะครับศูนย์ราชการของ อำเภอปากพลีนครนายกเลยนะเนี่ยครับ ตรงด้านติดกันกับที่เราเนี่ยจะเป็นที่ว่าการอำเภอปากพลีเลยนะครับ หน้ากว้างมากตรงนี้หน้ากว้าง70 เมตรได้นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นไปรษณีย์นะครับสำนักงานไปรษณีย์แล้วก็ถัดไปอีกจะเป็น ธนาคารธกส.นะครับพื้นดินเดิมเนี่ยเสมอกับพื้นดินฝั่งของ อำเภอเลยนะครับฝั่งนี้นะ เนื้อที่กำลังดีครับ4 ไร่ 1 งาน 6 ตารางวาครับใกล้กับไปรษณีย์แล้วก็ธกส.ครับติดถนนสุวรรณศรเลยตรงไปตรงนี้นะครับจะไปทะลุ ปราจีนบุรีสระแก้วนะครับประมาณ20 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ย้อนกลับไปประมาณ8 กิโลเมตรนะครับย้อนกลับไปฝั่งนี้8 กิโลเมตรนะครับ ก็จะเป็น ตัวจังหวัดนครนายกแล้วนะครับประมาณ8 กิโลเมตรนะตรงนี้จะอยู่อำเภอปากพลีนครนายกนะฝั่งนี้ก็จะเป็นประปาด้วยนะครับ เหมาะมากเหมาะมากใครที่หาที่ดิน ผืนใหญ่ลงทุนนะครับเหมาะกับ กิจการหรือว่าห้างหุ้นส่วนใหญ่ๆนะครับที่ต้องการทำเลติดถนน4 เลนแบบนี้นะวันนี้ไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับรถเยอะมากนะครับจะเปิดร้านศูนย์อาหารหรือว่าศูนย์การค้าเป็นห้างอะไรก็ค่อนข้างเหมาะนะเหมาะมากๆครับเป็นอีกหนึ่งแปลงที่ค่อนข้างสวยครับหน้ากว้าง ตรงนี้หน้ากว้างพอสมควรเลยนะประมาณ70 เมตรได้แนวด้านลึกลงไปประมาณ90 เมตรครับ 80-90 เมตรได้เนาะ อันนี้ก็ต้องขออภัยนะวันนี้เสียงดังจริงๆครับเพราะว่า อยู่ตรงถนน4 เลนเลยตรงนี้ฝั่งนี้ก็4ฝั่งนู้นก็4เลยนะ เป็นทำเลดีอีกหนึ่งทำเลครับ อยู่ใกล้ จังหวัดนครนายกประมาณ8 กิโลนะศูนย์ราชการอำเภอปากพลีเนี่ยก็คือตรงนี้แหละแล้วก็ถ้าเข้าตัวจังหวัดก็เพียง8 กิโลเมตรเท่านั้นเองผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าลงทุนมากสำหรับคนที่หาที่ดินผืนใหญ่ติดถนน4 เลนโซนนครนายกนะครับ ตรงนี้4 ไร่ 1 งานกับ6 ตารางวานะครับ ตำบลเกาะหวายอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกครับสนใจติดต่อจักริดที่ดินสวยได้นะครับ 0659098115 ลืมแจ้งราคาไปขออภัยตรงนี้ขายเพียง15 ล้านบาทนะครับ15 ล้านบาทนะ ตกเฉลี่ยไร่ละประมาณ3 ล้านกว่าบาทเท่านั้นเองคุ้มมากกับราคาที่ดินที่ผืนใหญ่แล้วก็ติดถนน4 เลนแบบนี้นะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับจักริดที่ดินสวยครับ